อิหยังวะ โอ้ ก็จะไปได้บัดนี้ น้ำท่วม อยู่อุบล ไปได้บ่ครับเนี่ย ห้างขาดเลยบ่
บ่ขาดจังหวัดไปบ่ได้ เอาสิกล้าไปก็แล้วแต่
โอ้
ไปบ่ได้หรอกท่านบ่ลงท่านลงน้องบัว
อันนี้อำเภอหยังครับเนี่ย
เชียงใหม่
ศรีเมืองใหม่
เอาตัวนะค่ำ
ผมว่าสิไปวัดไอ้
ผู้ย้อนด้วย
ผู้ยอดรวยไหม
ไปบ่ได้เศร้าโลด
โอ้ยไปบ่ได้เลยค่ะทางไปบ่ได้แล้วหัวของมันไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้คันมาขึ้นยุทธศาสตร์ของเจียม
บ่
ขึ้นบ่ได้ค่ะ
ของมันขึ้นบ่ได้
โอ้ยบ่จังไหนอันเนี้ยจะสิไปซะ
ไปใส่อีกคำเตยก็ไปบ่ได้
แต่ว่าบอกเพิ่นไปเมื่อกี้นี่เพิ่น
สิไปใส่
บอกเพิ่นไปอยู่
ตุงลุงบอกเพิ่นตุงลุงบอกเพิ่นว่าสิไป
ไป เขา
ปาด
ออกทับเตย
ก้าหวน
ขึ้นไปแมน
ไปน้ำข้นมันไปบ่ได้อีกแล้วเดี๋ยวนี้น้ำมัน
ก็น้ำเส้นเดียวกันนี่ละ
หน้าปองพ่อน่ะเขาล่องแล้วเขาบอกว่าเขาตัดขาดหน้าปองพ่อกับหน้าเลิศนี่ไปบ่ได้แล้ว
อืม
บ่โอ้ย
เออ
ทั้งคุณก็ไปบ่ได้คือกัน
บ่เขาบ่ได้จักหมอง
บ่ได้ค่ะบ่มีทางไป
สรุปสรุป
ลบอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่ามันห่วยตัวเดียวกัน
แม่นบ่
สรุปอย่างเดียวคือไปบ่ได้
สรุปก็คือเมื่อ
ต้องหลังจากน้
ช่วง
ไม่ยังเว้ยนี่
น้ำมันไปลง
ำยัง
กับปลา
สวรรค์
ไปได้
ไอ้
ได้ไหม
ไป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 พุ่นน่ะ
ผ่านบ่ โอ้ยมาตรฐาน
นี่ก็นี่
มาตรฐาน
รอดตัวนึงเว้ย
ไม่ยังที่ปาก
แสดงว่าผมไปวัดผู้ยอดรวยบ่ได้เลยมื้อนี้
มื้อนี้
บ่ได้บ่ได้มัน
มื้อนี้บ่ได้ครับ
ไปบ่ได้
น้ำท่วม
โอ้
น้ำท่วม
ท่วมทุกเส้นเลยมันไปก็โอ้ยแบบสาหัสนะ
มามาแต่สกลบ่ได้นี่
มาแต่อำเภอหยังล่ะ
อำเภอเจริญศิลป์
โอ้ยพุ่น
อ้วน
เมืองของไก่
บ้า อ่า
นอนนอนจะขึ้น
สกลนคร
อ่าสกลนครพุ่น
ก่อน
แถวเจริญศิลป์แถวโอเค
นอนนอนเสียงไม่จะขึ้นก่อน แต่ฝนบ่ตกมื้อแรกไปได้
โอ้ยแต่ฝนมาตกมาแล้ว
นี่น้ำมันกำลังลด
พ่อว่า
โอ้
ว่าน้ำพอนะ
น้ำทะยานเนาะ
พูนมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงตัวพูนเนี่ยนี่
มันขึ้นมา
พูนมันฮอกก็ลดลดลดเรื่อยๆ
มันให้เราลงไปเรื่อย
โอ้มาตะพรเจริญมาใจเจริญศิลป์พุ่น
อ่า
เอ้ย
ๆอาแม่อาแม่
โอ้ยปลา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 
แถวบ้านเจ้าเขายกสลุงได้นี่
ยกกันแล้ว
นี่มันมีสลุงยกมัน บ่คือบ้านเจ้าเด้อ
อ้าวสะดุ้งบ่มีบ่ทางนี้
บ่บ่บ่จักเฮ็ดเลยเด้
แม่นบ่
อืม แถวบ้านเจ้าเขาจักอยู่ว่ายกสลุง นี่เขามีสกูปเอาซ้ำนี่นะ
อืม
โอ้ตัวหน้าค่ำ
ว่าที่ไหนก็มือเช้าก็เอาเรือมาแซวไว้ยายแปรบอก
ครับ
ว่าอยู่แถว
สีเมืองใหม่ตัวนี้
จ้าจ้า
ฮะ
เพราะว่าเราอยู่บ้านหลังนี้เด้
เออนั่นล่ะเขาเอาเรือเขาไปใส่เอาอยู่
ผมต้องย้อนกลับขึ้นบ่
เอาเรือไปใส่เอาตัวคนป่วย
ยับยับขึ้นเนี่ย
กลับขึ้นทางเก่าพุ่น
เออจังสิไร
แม่นจ่าจะมาทางไหน
มาทาง
มาพิบูล
ทางอ่าทางพุ่นล่ะทางสิรินธรพุ่นล่ะ
พิบูล เออได้
แม่นไปกลับทางเก่าโค้งเขาเมืองใหม่
<laughs>
เออ
ไปนอนพักอยู่เมืองใหม่ก่อน
กลับทางเก่า
ตาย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 
อ่ะมันสิลงยกกับพ่อจัก
อ่า โอ้แต่ย่านแต่ว่า อ้อมไปพุ่นกระท่วมเบิด
ท่วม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 
รวมเบิด
โอ้น้ำมันมาจาก
อ้อมจะเข้าภูเขาเนี่ยนะ
ตัวเดียวกัน
อืม
อ้อมจะเข้าผู้ยอดรวยมันเข้าบ่ได้จังหวะ
อะไร
รอบรอบ
เอาลงให้ในรอบสามสิบปีไม่ปีในเท่าไหร่น่าเลย นับบุโผลงมา
แม่แม่
อืม
แม่น่าเลย
น่าเลยนับบุโผลงมา
ท่วมในรอบสามสิบปีบ่ครับเนี่ย
เอานี่รอบสิบ
ห้ารอบสิบหน่อย
ของเฮานี่เสียเพราะว่า
มันท่วมเด้เทื่อหนึ่ง
ตอนนั้น
ตอนนั้นมันถ่วมมาได้เงินอยู่เนาะ
หมอนี่ซ้ำนี่ นี่หมอนี่ซ้ำนี่ตอนนั้น
พี่เนี่ยหน้าความได้เงินอยู่
โอ้
พี่นี่ที่บ่ได้บ่เว้ยแต่ละพยาบาลเมื่อหรอบ่
เมื่อไร
เอา
ไปกลับไปพักก่อน
เออ
จังสิได้
มาแต่ที่บ้านตัวก็บ่มีให้มีก็สิว่าอยู่เปล่า
ท่านน้องจะความเจริญ
โอ้น้ำตะยานเนาะ
ต่อยก็มีกำนันก็มีตำบลนาค่ะ
เลิกสำไหนนี่
อืม
ขนาดได้ตอนนั้นอยู่นี่
น้ำห้วยตะหวัง
ฟังทั้งผุนจักสิเบงเด้
ท่วมไปหมดแล้ว
มาบ่ได้เด้อค่ะ
มากวางนึงเลยนี่
อืม
ปีน้ำเพื่อหุ่นแล้วบาดนี่
มาบ่ได้อยู่อบตมุนบ่ละนี่ซ้ำ ไปบ่ได้ค่ะ
ไปบ่ได้กะ
โอ้ยกลับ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 ตานอดกลับ
ไปไป ไป
กลับแล้วครับว่าไง
ไปเอาเอาโชคดีโชคดี
ครับผม
มาเที่ยวก็เลยบ่พอได้เที่ยว
โอ้ย
การกับพ่อใหญ่เขาพาไปพาแว่นที่กายนี่
<laughs>
โอ้ย
ไปบ่ได้แล้วผู้ยอดรวยเฮา
ไปบ่ได้แล้ว ย่ามาเด้อ
ครับครับครับโอ้ยตายตายตาย